นี้นะครับบวชต้นไม้นะครับ โดยการนำของท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองสังนะครับ
เชิญเลยนะครับ
ก็ขอให้อุดมสมบูรณ์นะครับ พื้นที่อุดมสมบูรณ์ การงานอุดมสมบูรณ์ อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านทุกคนชาวบ้านของตำบลหนองสังนะครับขอบคุณครับ ท่านก็บวชปลูกหลาย ๆผืนได้ครับผม
มาที่ได้มาวัดอีหลีมานี่ไม่ค่อยยืนนะมานี่เอายืนคนละขา
โอ้แม่น
ละหูเขา
นิมนต์พระคุณเจ้าไทยน้ำนะครับผม ครับ สาธุสาธุครับผม การบวชต้นไม้นะครับผม โดยการบวชของนี่คือท่านผู้ช่วยนะครับ บ้านนนทันนะครับอ่าอันนี้ผู้ใหญ่มันว่านะผู้ใหญ่ยุพเยานะครับ ก็บวชต้นไม้นะครับผม
ทำบุญปลูกป่า
บวชบวชต้นไม้นะครับพระคุณเจ้านะครับ พระคุณเจ้า สาธุสาธุครับ